วิดีโอนี้ผมเอาไว้คุยกับคนที่ผมรัก นะครับ ถึงยาแรงตัวหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ มันเป็นอย่างนี้ครับ คือชีวิตเราเองเนี่ย เราเกิดมาบนโลกใช่ไหมจะนับจากวันที่เราปฏิสนธิก็ได้นะ นับจากวันที่เราคลอดออกมาก็ได้ เราก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ เนี่ยชีวิตท่านก็ดำเนินมาถึงตรงนี้ แต่สภาพชีวิตของทุกคนนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะดำเนินไปจนจากโลกนี้ไป เคยเป็นไหมครับชีวิตที่เราไปถึงระดับหนึ่งแล้วมันรู้สึกมันเหมือนกับ เอ้ยเราอยากให้ดีกว่านี้ หรือบางทีเราไปเจอจุดติดขัด หรือเราไม่อยากมีชีวิตที่ไปเรื่อยๆ แต่เราอยากมีชีวิตที่ดี เราจะเติมอะไรเข้าไป ประเด็นคืออยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วอยากให้นึกจนยอมรับว่าชีวิตเราเดินทาง ไปจนจากโลกนี้ไป ผมกำลังพูดถึงคนที่ผมรัก แล้วเขามีใจเห็นจุดสำคัญว่าชีวิตเดินทางมาถึงจุดนี้ แล้วเขาอยากทำให้จุดนี้เนี่ยมันดียิ่งขึ้น เนี่ย ผมอยากคุยมันมีวิธีการบริหารจัดการหลายรูปแบบ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงยาแรงตัวเดียว ซึ่งยาแรงตัวนั้นน่ะถ้าพูดเป็นคำเดียวเลยนะ ก็คือคำว่าโฟกัส แต่ ถ้าจะเติมเข้าไปให้ครบก็คือฉลาดโฟกัสให้ดีคำว่าโฟกัสเนี่ย เพื่อให้เข้าใจเนี่ยมันคือความสนใจใส่ใจ มันคือความตั้งใจที่ทำให้ดี แล้วพลังความสนใจใส่ใจแล้วตั้งใจก็เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น แต่พูดให้เห็นภาพ นึกภาพที่เราเอาแว่นขยายเนี่ยมารับแสงอาทิตย์แล้วส่องไปที่ กระดาษก็แล้วกันนะครับ มันจะต้องโฟกัสได้ตรงกระดาษ แล้วก็มันต้องโฟกัสได้เป็นโฟกัสจริงๆอ่ะ แล้วต้องโฟกัสให้นานพอด้วย เช่นเดียวกันครับ ชีวิตเราเองเนี่ยการที่เราสนใจใส่ใจได้นานพอได้ตรงจุด ก็เราจะให้มันดีอ่ะเราจะเจออย่างแน่นอน นะครับ ซึ่งการที่เราจะไปเจอช่องทางที่เราจะไปเจอสิ่งดีๆ ที่เราจะโฟกัสเนี่ย ผมมั่นใจครับว่า ทุกคนสามารถไปหาคำตอบได้ไปจดไปนึกได้ แต่กระบวนการ 15 ยก ตัวอย่างกระบวนการ 15 ยก ทุกคนสามารถนำไปปรับ เพื่อไปเริ่มต้นเข้าจุด จากจุดง่ายๆก่อน แล้วไล่ไปตามลำดับทีละยกทีละขั้น ภาพที่เจ๋งกว่านั้นอีกเลยครับ เราไม่รู้หรอกว่า เราจะมีกี่ยกกี่ขั้น ที่ทำให้เรารู้คำตอบที่เราจะโฟกัส ที่เราจะสนใจใส่ใจ สนใจใส่ใจพิเศษ เราไม่รู้หรอก แต่เราไปเข้าจุดก่อน เราไปยืนอยู่บนจุดที่ยังไม่เป็นขั้น จากนั้นเนี่ยเราไปเริ่มทำขั้นแรกของเราทำขั้นแรกเสร็จไปยืนบนขั้นแรก แล้วไปทำขั้น2ต่อ แล้วก้าวไปยืนขั้น2ทำขั้น3ไล่ไปเรื่อยนะครับ เราก็จะเจอทางของชีวิตได้เอง หัวใจสำคัญคืออะไรครับ หัวใจของการที่เราจะสู้ เราจะลองสักตั้ง ลองทั้งที่เรายังไม่รู้ นะครับ ถึงตรงนี้ท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย มันงงเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะงง แต่ถ้าหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับ ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ ไล่ไปตามลำดับ ผมว่าสัก10วิดีโอก็จะรู้ได้เอง พูดเพื่อเป็นกำลังใจก็ผมจะยกตัวอย่างว่าเราเกิดมาเราทำงานใช้ชีวิตเนี่ยเป็นเวลากี่ปีแล้ว แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ผมบอกว่าการที่เราไปเข้าถึงคุณสมบัติของการสนใจใส่ใจหรือการโฟกัส ฉลาดโฟกัสให้ดีเนี่ยโดยที่เรารู้ว่าเราจะไปใส่ใจจ่ายเวลาให้ตรงจุดให้นานพอเนี่ย ผมว่าทุกคนจะเจอได้ แล้วก็การที่เรารู้ว่าเราสามารถไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแล้วดึงผลลัพธ์ อะไรต่างๆการดึงข้อคิดดึงการเรียนรู้ จากแต่ละยกแต่ละขั้นนั้นแหละมาหลอมรวมใช้งาน กับสิ่งที่เราต้องการจะทำต้องการจะไปหรือกับตัวเลือกตรงหน้า ผมบอกเลยนะครับว่า ทุกคนจะทำได้อย่างแน่นอน อ่ะเอาตัวอย่างผมนะทุกวันนี้เนี่ย ถามว่าเฮ้ยดามคุณโฟกัสอะไร ใส่ใจจ่ายเวลาใส่ใจจ่ายเวลาให้ตรงจุดให้นานพอแน่นอนครับ ทั้งหมดเนี่ยคือการอ่านเกมให้ขาด การโฟกัสไม่ได้แค่หมายความว่าการตั้งใจโฟกัสอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าเป็นการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตอย่างเดียว แต่มันคือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันทำจนเป็นปกติ แล้วมันจะส่งผลนะ เอาแบบตัวอย่างแบบบ้านๆของผมเลยนะ ผมตื่นเช้ามาผมก็จะค่อยๆนวดตัว นะครับ ถ้าผมปวดหนักปวดเบาผมก็ไปจัดการที่เรียบร้อยแล้วผมก็แบบเดินสะง้อสะแงะมานะครับ สบายก็คือไม่ทำให้ตัวเองตื่นมากแต่ผมจะค่อยๆตื่นค่อยๆนวดตัวนะครับค่อยๆยืดเส้นยืดสาย ถ้าไม่ปวดหนักปวดเบาเนี่ยผมจะค่อยๆรู้ตัวว่าฉันตื่นละ ค่อยๆยืดเส้นยืดสายไปนะครับจากนั้นผมก็จะมานึกถึงสิ่งที่ผมจะทำ ในชีวิตเนี่ยสิ่งหลักๆที่ผมจะทำคืออะไรบ้าง แน่นอนก็คือการตื่นขึ้นมาการไปทำงาน อย่างเช่นถ้าใครไปทำการยกชั้นมาแล้วดึงหลอมรวมมาผมก็บอกว่าจุดที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราก็คือการที่เราไปเจอสภาพดีๆ แล้วรักษาสภาพดีๆนั้นไว้ ยกตัวอย่างเรามีลูกหรือตัวเราเองเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่ไม่มีวินัยไม่มีอะไรมากมายแต่จุดเริ่มต้นแน่นอนถ้าใครไปกำหนด แล้วไปสร้าง วินัยสร้างกิจวัตรจนกลายเป็นนิสัยที่ดีอันนั้นก็ดี แต่ผมกำลังพูดถึงแบบบ้านๆแบบง่ายๆ คือการที่เราไปเจอสภาพดีๆสักอย่างหนึ่งแล้วรักษาไว้ยกตัวอย่างครับเรามาร่วมกันทำห้องนอนถ้าเป็นทีมนะ เรามาร่วมกันทำห้องนอนนี้ให้ดีแล้ว เรารักษาสภาพห้องนอนดีๆไว้ให้นานพอ ทุก3วันเราก็มาทำห้องนอนใหม่แล้วรักษาการมาทำห้องนอนแล้วทำห้องนอนให้ดีเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะไม่ดีนักลูกของเราอาจจะไม่ดีนักแต่เรามาซึมซับ การรักษา ห้องนอนดีๆไว้เดี๋ยวเขาอยากได้ดีเขาจะลามไปอย่างอื่นเองโดยเฉพาะการเข้าใจว่าอ๋อ คนเราต้องตั้งใจนะถึงจะทำห้องนอนให้ดูดีสะอาดเรียบร้อยได้ แต่การที่เรามาโฟกัสให้ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่ห้องนอนไงบางทีอาจจะเป็นเตียงนอนบางทีอาจจะเป็นการอาบน้ำบางทีอาจจะเป็นการอ่านหนังสือเช่น มาโฟกัสให้ดีมารักษาสภาพดีๆของการอ่านหนังสือได้อย่างน้อยวันละ5นาทีโอ้โห เด็กธรรมดาครับที่ทำแบบนั้น อย่างทุกวันนี้น้องๆจะติดจอติดเกมเยอะอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเทคนิคที่ในวิดีโอหมายเลขต่างๆที่ผมดึงมาใช้บ่อยนะ ก็คือการที่ผมรู้ตัวว่า ผมเคยติดละครเคยติดจอเคยติดเกม ผมดึงพลังของการติดนั้น มาติดในสิ่งที่จะเป็นผลดีผมก็ออกแบบสิ่งที่เป็นผลดีเนี่ยมาติด แล้วสิ่งที่เป็นผลดีคืออะไรก็คือการตื่นนอนตอนเช้าไงครับตื่นนอนตอนเช้าจากนั้นเนี่ยนึกถึงสิ่งที่จะทำ แต่การนึกถึงสิ่งหลักที่เราอยากทำในชีวิตของเราไม่กี่อย่าง ของผมเนี่ยจะมีอยู่3บวก2อย่าง3อย่างแรกตัวที่1นะครับคือ การที่ฉันลงตัวดีคือเราก็ใช้ชีวิตไปนี่แหละ แต่เรารู้สึกลงตัวดีพอดีมีความสุขพึงพอใจอ่ะกับชีวิตของเราอ่ะ อย่าไปยอมนะครับไปถึงจุดที่ลงตัวดีกับชีวิตของฉันของเราเนี่ยให้ได้ของตัวเราเองเนี่ยจากนั้นความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมทำวิดีโอไปนี่แหละวิดีโอหลายๆวิดีโอผมต้องอ้างถึงหลายๆวิดีโอนะครับเกิดมีคนเดินเข้ามาหาผมแล้วบอกว่าดาม เนี่ย ไปดูวิดีโอดามแล้วรู้แล้วว่าการจะมาหาดามเนี่ยต้องจ่ายเงินอย่างน้อย1สตางค์แดงหรือสลึงหรือบาทหนึ่ง5บาท10บาทล้านบาทก็ได้นะครับเอาเงินมาให้ผมจากนั้นหยิบกระดาษปากกามาบอกผมว่าดามไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้ว ลองรักษาสภาพดีมาแล้วลองการหลอมรวมมาแล้วลองการทำให้ตรงจุดให้นานพอลองการจับจุดจับจังหวะตีให้แตกมาแล้ว คุยประมาณนี้คุยประมาณนี้เนี่ยตัวอย่างการลองเนี่ยลองวิดีโอหมายเลข662ได้คำตอบนี้661ได้คำตอบนี้600ได้คำตอบแบบเนี้ยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทีมที่ลงตัวยิ่งขึ้น นะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมจะบอกการโฟกัส3บวก2จุดของผมเนี่ยจะนำไปสู่ชื่อวิดีโอนี้แหละคือทีมดีจัง นะครับ แล้วทีมดีจังจะเกิดขึ้นได้ไงครับคนเราจะดีได้ ฉลาดโฟกัสให้ดี ทีมจะดีได้ ร่วมฉลาด ร่วมฉลาดคือคนนั้นปิ๊งไอเดียออกเอามารวมกัน ร่วมโฟกัสสิ่งนี้เราจะใส่ใจร่วมกันสิ่งนี้เราต้องแยกย้ายกันไปทำนะ ร่วมโฟกัส ร่วมให้ดีในแบบที่เป็นเรา แบบที่จะสมัครสมานสามัคคีต่อไป ไม่ได้แบบที่จะมีเหลี่ยมมีเชิงกัน มีชั้นเชิงกันอะ เหลี่ยมกันแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ยั่งยืน ไม่ดีไม่รู้สึกดีไม่รู้สึกชื่นใจ ภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ คนที่มาเข้ามาคุยแบบนั้น มา เราลองดูซิว่าเราจะเป็นทีมที่ดีได้ยังไง เรานัดกัน สัปดาห์ละ2ชั่วโมง เราจะมาคุยกันวันแรกเราก็กำหนดว่า ข้อมูลขั้นต้นการสื่อสารขั้นต้นเป็นยังไง ท่านยังไม่ต้องบอกหมด แต่เราจะรู้เค้าโครง 2 ชั่วโมงของ อาทิตย์ต่อไปก็จะมาคุยกัน แน่นอนมันอาจจะเป็น พอไปถึงอาทิตย์ที่5ที่6เราจะเริ่มหารายได้ร่วมกันแล้ว เราจะเริ่มมา ทำสบู่ร่วมกัน เราจะเริ่มมา ทำให้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยลงตัวดี เพราะว่าคนที่ไปเคลียร์คลิกขลังกับตนเองเนี่ย ก็จะรวมทีมได้ง่าย ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย ผมได้กล่าวไว้พอประมาณแล้ว ในวิดีโอหมายเลขต่างๆนะครับ แต่ หัวใจมันไม่ได้อยู่ที่วิดีโอผม แต่มันอยู่ที่สิ่งที่เรา เห็นร่วมกันแล้วเรานำไปใช้ร่วมกัน มันถึงจะเป็นทีมที่ลงตัวดียิ่งขึ้น นี่คือจุดโฟกัสที่2ที่ผมตื่นมาแล้วผมนึกถึงฝันหวาน ผมก็นึกถึงทุกวัน แต่แน่นอนมันมีหลักของการตั้งตน ตั้งจิต เจริญจิต อธิษฐานจิตด้วยนะครับ มันมีหลักของการที่เราเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราเข้าถึงฌานเข้าถึงโพชฌงค์แล้วดึงมาใช้ด้วยนะครับ มันมีการที่เรา เจริญสติไปถึงจุดต่างๆของมัน เราเจริญมุทาลิ้นคอคางไหลหลังท้องทวาร เราเจริญสติที่กำกับทั่วร่างกำกับจุดต่างๆ กำกับงานต่างๆด้วยนะครับ สิ่งที่เรารังสรรค์สร้างสรรค์นั่นแหละนะครับ มันก็ด้วยนะครับ นี่คือจุดโฟกัสที่2 ก็คือ ใครก็แล้วแต่ที่เต็มใจเข้ามาแล้วก้าวไปสู่ การเป็น ทีมที่จะดีรักรู้สึกดีลงตัวยิ่งขึ้นเข้าใจถูกคอเข้าขาจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ทั้งหมดเริ่มต้นจากอะไรครับ มาชิมดูก่อน แล้วเติมความจริงใจลบเหลี่ยมลบเชิงลงไปตามลำดับ ก็คือลดเสียเพิ่มดีอะแหละนะครับ หายกวาดนี้ดีกว่าไซเนาะครับเนาะ จากนั้นครับ จุดที่3ที่ผมจะโฟกัส คือผมต้องยอมรับตรงๆว่าผมเนี่ย รักตนเอง รักโลก รักสังคม และมีความเข้าใจ เราไม่สามารถไปบอกทุกคนให้เลิกทำร้ายกัน ให้เลิกคดโกง ให้เลิกอิจฉาริษยา ให้เลิกทำร้ายกันทั้งปวง ให้เลิกแย่งชิง ให้เลิกทิ้งขยะ ให้เลิก ทำลายอากาศโลก ให้เลิกทำลายโลกดีๆ เกิดมลพิษ เราส่งมอบโลกดีๆให้กับรุ่นต่อๆไปดีกว่า ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ เราสามารถสร้างสื่อการนำเสนอที่เหมาะสม ทำให้คนเนี่ยมีกระจายเข้ามาฝึกให้ผ่าน แล้วตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมา ได้นะครับ แล้วศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงเนี่ย ไปวิจัยพัฒนาด้านต่างๆแล้วนำมาถักทอกลายเป็นนวัตกรรมติดเครื่อง innovation ที่ดีนวัตกรรมที่ดีนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงได้นะครับ ที่แต่ละเสานะอย่างเช่นเสาของการเจริญปัญญากับกรรมดี พลังสร้างสรรค์การสร้างสรรค์ วิทยาการจิตวิทยาศิลปะจักระเครื่องมือกลไกแล้วเรามีเครื่องมือดีๆไว้รองรับการพัฒนาที่หลากหลาย ถักทอนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทุกท่านครับมันไม่ได้ง่าย แต่ผมเชื่อมั่นว่าบางคนจะพยักหน้าแล้วทำได้จุดนี้คืออะไรครับ ขอแค่บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปแบบไม่คิดมากเลยบอกต่อไปเลยถ้ามันไม่ได้สมมติว่าคนทั่วประเทศไทย15 ล้านคนดูวิดีโอนี้แล้วบอกว่ามันไม่ได้ ผมก็จะโดนว่าเอ็งอะเพ้อฝัน แต่ผมบอกว่าผมพึ่งพา การ ร่วมฉลาดร่วมโฟกัส ร่วมให้ดีของพวกเรา ผมว่าจะมีคนที่อ่านเกมยาวๆออกจะรู้ว่าเอ้ยการพัฒนาแบบที่ เร่งเติม เชื้อเข้าไป เพื่อเป็นการพัฒนาระยะสั้นบางทีมันเป็นการทำลายการพัฒนาที่ยั่งยืนผมว่าจะมีคนปิ๊งไอเดียออกผมว่าก็จะมีคนที่เข้าใจว่าอ๋อคนเรามันจะมีพวกที่ไปไล่จับผิดไปไล่วิจารณ์คนอื่นได้ แต่ ก็จะมีพวกที่แบบ เฮ้ยเราก็จ้องด้านดีสิ แล้วเราก็รวมพลังกันเลยคนที่จะทำแล้วสร้างเป็นแบบอย่างของการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีโดดเด่นขึ้นมาเลย เราเข้าใจว่า หลักแก้ว7ประการของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถวิจัยพัฒนาสร้างมาได้ เมื่อนวัตกรรมที่เป็นแก้ว7ประการของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเกิดการเริ่มต้นและพัฒนาขึ้นมา เมื่อพัฒนาไปถึงระดับหนึ่งมันก็จะใช้การได้ซึ่งคำตอบทั้งหมด ผมไม่ต้องเก่งครับศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการเนี่ยจะตอบได้ดีกว่าผมเป็น ร้อยเท่าพันทวีเป็นล้านล้านเท่าอ่ะผมก็แค่เด็กกระจอกซึ่งยังไม่รู้ว่าตนเองจะ ยกระดับพัฒนาชีวิตให้พ้นวังวนกรรมของตนเองเนี่ยได้หรือไม่ผมยังไม่รู้นะครับผมยังไม่รู้เลยนะครับจากนั้นครับ3บวก2ใช่ไหมตัวที่4แล้วกันนะครับ ก็คือ แนวคิดผังทีมคือตัวผมเองเนี่ยเกิดมาทำงานใช้ชีวิตผมก็อยู่ในหน่วยงานอยู่ในสังคม การที่หน่วยงานและสังคมจะดีแบบปกติ คือคนเรามันต้องทำงานคนเราต้องมีหน้าที่และหน้าที่ต้องสัมพันธ์กันเขาเรียกว่าระบบหรือกลไกหรือกระบวนการในการทำงานการที่คนเราไปคุยเรื่องงานเรื่องหน้าที่เรื่องกลไกกระบวนการการทำงานแล้วตั้งใจจะทำให้มันดีอ่ะก็คุยกันวันแรกวันต่อมาก็มาคุยกัน วันต่อมาก็มาคุยกันไปเรื่อยเนี่ยผมว่า เดี๋ยวเราจะรู้ได้เองแต่สิ่งที่ผมอยากทำ อยากเสนอว่าให้ทำให้ดีอย่างโดดเด่น ก็คือการที่เราไปพัฒนาทีมงานผังงานให้ดี ทีมงานผังงานพร้อมกลไกกระบวนการเนี่ยทำไปถึงระยะหนึ่ง จะมีคนที่ปิ๊งไอเดียจะมีคนที่เกิด สติสดชื่นแจ่มใสรู้ดีนะครับ กลายเป็นทีมพัฒนาผังพัฒนา ทีมพัฒนาผังพัฒนาทีมงานผังงานทำงานทำหน้าที่ระบบให้ลงตัวให้ดียิ่งขึ้นไปถึงระดับหนึ่ง จะมีบางคนที่ไปถึงทีมพิเศษผังพิเศษโอ้โห ทั้งทีมงานผังงานทีมพัฒนาทีมพิเศษผังพิเศษทำงานร่วมกันด้วยการไม่แบบ ไม่จ้องแต่ความสามัคคีนะครับเน้นที่ความสามัคคีมากกว่าไอ การแบ่งผลประโยชน์การแย่งผลประโยชน์ทุกท่านครับ จะเป็นหน่วยงานจะเป็นชุมชนสังคมบ้านเมืองครอบครัวที่ เจริญได้อย่างแน่นอน ผมก็จะโฟกัสไปตรงจุดนั้น ต่อไปครับ จุดที่5ชีวิตเราอยู่ที่ตอนนี้ครับการที่เราโฟกัสได้ดีกับการดีตอนนี้ดีห้วงนี้ดีต่อเนื่อง อะไรที่ไม่ดีปรับเป็นดีอะไรที่ดีทำให้ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับมันก็คือการ ริเริ่มสร้างสรรค์ มันก็คือนวัตกรรมมันแหละ มันเป็นอย่างนี้ครับ อาจจะมีบางคนที่หมั่นไส้ผมรู้สึกไม่ดีกับผมก็อาจจะมองว่าวิดีโอนี้ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ การกลับร้ายกลายเป็นดีเลยครับคือตัวท่านที่เห็นว่าดี ช่วยแนะนำให้ผมหน่อย อย่างในมุมมองผมก็ตื่นเช้ามาผมก็ระลึกแล้วก็เติมเต็มแล้วก็ใช้จริง อยู่กับ 5.5 กลุ่มนี้ที่ผมจะโฟกัส ถ้ามองไปในมุมมองคนอื่น ก็คือทุกคนสามารถไปเคลียร์คลิกขลังทำตนเองให้ดีได้ทุกคนสามารถไปรวมกลุ่มกันทำกลุ่มของตนเองให้ดีได้บางคนสามารถเดินเข้ามาแล้ว จ่ายเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งสตางค์หนึ่งให้ผม5บาทล้านบาทให้ผมแล้วเริ่มต้นตกลงกันว่าเราจะไปต่อยังไงทุกคนก็เดินเข้ามาแล้วก็จ่ายตามนั้นที่ผมว่า เพื่อน้องดาม เราจะไปทำศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการร่วมกันยังไงเราจะไปประชาสัมพันธ์ยังไงเพื่อนำไปสู่การตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงแห่งประเทศไทย แห่งโลกใบนี้หรือจะเป็นกลุ่มที่ทำเพื่อเป็นเนื้อนาบุญของโลกก็ได้นะครับ อาจจะมีคนเดินเข้ามาแล้วบอกว่า ดามเราจะทำผังทีมยังไงอ่ะเราจะคุยกันยังไงแต่ละแผนกจะไปคุยกันยังไงเพื่อนำไปสู่การที่แต่ละแผนกมาคุยกันในระดับกองในระดับกรมที่มันดียิ่งขึ้นเราจะเซตกันยังไงอ่ะดามเนี่ยนะครับก็มาคุยกันสบายๆนะครับ ส่วนทั้งหมดมันจะดีไม่ได้เลยครับถ้าเรายัง โฟกัสไปที่อดีต ไปที่อนาคตแต่การที่เราสามารถ กระจ่างอดีตและอนาคตแล้วตัดปัจจุบัน ลุยให้ดี ฉลาดขอบคุณฉลาดอโหสิกรรม ได้โปรดให้อภัยละเว้นโทษผมด้วยนะครับคืออยากให้ดูวิดีโอให้จบบางครั้งเนี่ย ด้วยอารมณ์เนาะชิง เขาเจอละเขาชิงกดไม่ชอบไปก่อนเลยซึ่งผมก็ไม่ว่าหรอกนะครับ ก็อยากให้ชดเชย ด้วยการบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ให้ ด้วยลักษณะหลายๆรูปแบบอย่างเช่นถ้ามันดีมันก็ดี แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ดี ก็ให้สังคมไทยเนี่ย ได้ร่วม พิสูจน์ ได้ร่วมดูว่ามันไม่ดีคล้ายๆกับอย่าถึงขั้นประจานหรือขั้นลงโทษเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า มันเป็นแค่ ช่องทางหนึ่งแนวทางหนึ่ง ซึ่งคนเราจะสามารถมาบอกเล่า นำเสนอแก่กันได้ไว้พิจารณา มันคือเครื่องมือหนึ่ง ของการดำเนินชีวิตมันคือเครื่องมือรูปแบบหนึ่งอะแต่ทุกท่านครับ การที่คนเราเข้าใจหลักการรักษาสภาพดีๆเข้าใจการดึงมาใช้ เข้าใจการหลอมรวมเข้าใจการอ่านเกมให้ขาดตีให้แตกจับจุดจับจังหวะให้ได้ทั้งหมดนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ผมคิดไงแต่มันเป็นคำตอบในวันที่เป็นเราจุดที่เจ๋งที่สุดคืออะไรครับ สภาพที่เราไปจุดติด สภาพที่เป็นเราได้ แล้วทำให้การกลายเป็นเราเนี่ยดียิ่งขึ้นได้โอ้โห เราไปถึงจุดที่เราทำดีได้เป็นปกติ เราเป็นไปถึงจุดที่เราทำชั่วได้ยาก ทำดีได้ง่าย ทีมงานแบบนั้นแหละที่ผมว่า ถ้าก่อตัวขึ้นบนโลกจุดใดจุดหนึ่งเป็นชุมชนเป็นศูนย์หาศิลปะและวิการทั้งปวงเป็นทีมเป็นกิจการเป็นบริษัทนะครับ มันก็คือเนื้อนาบุญของโลกทั้งหมดแต่ทั้งหมดคืออะไรครับจุดเจ๋ง ฉลาดโฟกัสให้ดีจุดเจ๋งกว่าร่วมฉลาดร่วมโฟกัสร่วมให้ดีในแบบที่เป็นเราแบบที่จะ เกิดการเป็นเราที่พัฒนาอย่างยั่งยืนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ